รู้ไหมครับทุกคนครับว่ากว่าจะได้บท Blue Beetle เนี่ย XoloMariduena เนี่ยต้องฝึกศิลปะการต่อสู้นานถึง 6 ปี โดยเรื่องนี้นะครับผม XoloMariduena นะครับนักแสดงหนุ่มวัย 22 ปีจากภาพยนตร์เรื่อง Blue Beetle เนี่ยได้เปิดเผยหลังจากถูกสื่อถามถึงในฉากที่ Blue Beetle เนี่ยนะครับได้จินตนาการถึงดาบใหญ่ที่มีรูปร่างเหมือนการ์ตูนอนิเมะก่อนที่มันจะถูกสร้างขึ้นมาจริงๆในแบบที่ผู้ชมได้เห็นกันในตัวอย่างภาพยนตร์นะครับเรื่องนี้นะครับตัวโชโลเนี่ยนะครับเขาต้องฝึกฝนทักษะนานถึง 6 ปีก่อนที่การถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยจะเริ่มขึ้นครับโดยโชโลยังบอกเพิ่มเติมอีกครับว่าทำไมถึงเป็นดาบใหญ่อนิเมะนั่นเป็นเพราะว่ามันคือพลังที่พิเศษสุดโปรดสำหรับตัวของเขาเลยครับเพราะสิ่งนี้นะครับมันถูกสร้างขึ้นมาจากจินตนาการอันไร้ขอบเขตผ่านตัวของไฮเม่เรเยสในขณะที่สวมเกราะซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่อายุเพียง 22 ปีเท่านั้นครับมันจึงเป็นโอกาสที่สนุกมากๆในการนำเสนอภาพของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับหนังสือการ์ตูนอนิเมะและภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่รวมถึงภาพที่พวกเขาจินตนาการออกมาหากเขาสามารถสร้างอาวุธได้ด้วยตัวเองครับและถ้าพูดถึงในเรื่องทักษะของการใช้ดาบแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยใช้เวลาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มากว่า 6 ปีครับผมเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยนอกจากฝึกศิลปะการต่อสู้แล้วนะครับเขาก็ต้องฝึกฟันดาบและยังต้องเข้ายิมในการฟิตร่างกายให้แข็งแรงเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรับบทนี้อีกด้วยครับผมนอกจากนั้นแล้วยังรวมถึงการเข้าฉากแอคชั่นมากขึ้นอีกหลายๆฉากซึ่งสำหรับเด็กอายุ 22 ปีอย่างเขาเนี่ยนะครับมันคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับการที่ทำอะไรใหม่ๆและเป็นครั้งแรกอีกด้วยครับและรวมถึงการติดสลิงในการถ่ายทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับการทำงานกับทีมงานคุณภาพที่ละเอียดแบบนี้ครับผมและนี่นะครับผมก็คือ XoloMariduena กว่าจะขึ้นมาเป็นฮีโร่ชาวลาตินคนแรกของ DCU เนี่ยไม่ง่ายเลยครับทุกคนแต่ไม่ว่ายังไงนะครับมาร่วมส่งใจให้กับเขาในภาพยนตร์ Blue Beetle ให้เขาเนี่ยนะครับได้ไปต่อกับจักรวาล DC Universe กับ Blue Beetle ที่ทุกคนสามารถรับชมได้แล้วในโรงภาพยนตร์นะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง